วันนี้ใครที่ได้ไปสัมผัสอากาศหนาวที่อุณหภูมิ สอง องศาเซลเซียส วันนี้มีน้ำค้างแข็งเป็นโบนัสแถมให้อีกด้วยนะครับ โดยที่นักท่องเที่ยวก็พากันไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเดินทางกลับภูมิลำเนา ขณะที่ยอดดอยอินทนนท์วันนี้อุณหภูมิ สอง องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับ เกิดน้ำค้างแข็งตามยอดหญ้าจนขาวโพลนไปทั่วยอดดอยครับ ช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ วันสุดท้ายนักท่องเที่ยวคึกคัก ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็เดินทางไปพักผ่อนสัมผัสอากาศหนาวนอนพักค้างแรมบนดอยม่อนแจ่ม ซึ่งยังมีคงมีนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางขึ้นลงไม่ขาดสาย การจราจรยังคงหนาแน่นแล้วเดินทางกลับได้ ก็ไปแวะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในพระวิหารวัดป่าดาราภิรมย์ทำบุญถวายปัจจัยและถวายสังฆทานพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมกับมีการถ่ายภาพความสวยงามของพระพุทธรูปและองค์พระเจดีย์พระพุทธบาทสี่รอยจำลองด้วยครับ
ส่วนยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับอุณหภูมิเช้าวันนี้บริเวณยอดดอย สอง องศาเซลเซียสครับและอุณหภูมิบนยอดหญ้า ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสทำให้เกิดน้ำค้างแข็งตามยอดหญ้าจนขาวโพลนไปทั่วยอดดอยนักท่องเที่ยวสุดตื่นเต้นนะครับพากันยืนถ่ายภาพความสวยงามขณะที่อุณหภูมิยอดหญ้า ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสครับถือว่าหนาวสะใจไม่ต้องไปถึงต่างประเทศนะครับซึ่งน้ำค้างแข็งที่เกาะบนยอดหญ้าเหมือนเกล็ดน้ำแข็งใสเล็กๆจนนักท่องเที่ยวเปรียบเปรยนะครับว่าหากเอาน้ำแดงมาราดรับประทานได้เลยนะครับเหมือนน้ำแข็งใสที่ขายตามร้านและน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สิบของอุณของฤดูหนาวในปีนี้ขณะที่เมื่อวานนะครับมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวมากถึง หกพันสี่ร้อยสี่ คนมีจำนวนยานพาหนะมากถึง สองพันแปดร้อยหกสิบเก้า คันครับ
ครับก็เป็น